สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สวนดาบนา ดาบนาพาเฮ็ดพาทำ มื้อนี้ดาบนาก็มีเรื่องมาเว้าให้ฟังแล้วก็มามีเรื่องมา พาเฮ็ดพาทำเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ขอบอกขอบใจ FC ผู้ติดตามและรับชมเนาะสวนดาบนาดาบนาพาเฮ็ดพาทำ ต้นนี้พี่น้อง ดาบนาจะเว้าให้ฟัง ตั้งแต่ปีที่แล้ว ประมาณเดือนนี้แหละพี่น้องดาบนาปลูกนะครับเนาะ หน้าหนาวปีที่แล้วนั่น ดาบนาปลูก ได้ปีหนึ่งพี่น้อง ปกติก็อยากใหญ่ไว้กว่านี้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นด้วงเจาะนะครับเนาะ ด้วงกินเขากินยอดเขา ด้วงกินยอดเขาพี่น้องนี่ หักสองเที่ยแล้วครับ เขาก็ได้สูง สูง ถ่วมหัวพอดีสูงหัวยื่นมือพอดีพี่น้อง ปลูกหน้าหนาว ครับดาบนาที่มาบอกให้ฟังพี่น้องครับ เรื่องการปลูกทุเรียนน้อยเนาะครับเนาะ ดาบนาสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าการปลูกทุเรียนหน้าหนาว การปลูกทุเรียนหน้าแล้ง การปลูกทุเรียนหน้าฝนนี่ เฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดาบนาเนี่ย ประสบการณ์โดยตรงของดาบนาเนาะครับ เฮ็ดไปนำ เบิ่งเขาไปนำเนาะครับเนาะอันใด มันเจริญเติบโตดีอันใดเจริญเติบโตบ่ดีเนาะพี่น้องดาบนาก็ได้มาร่วมไว้ใน สิร่วมคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ พี่น้อง FC ประสบการณ์ดาบนานั่น เอาประสบการณ์ดาบนาเนาะครับพี่น้อง ดาบนาอยากให้พี่น้องเนี่ยปลูกหน้าแล้งดีกว่าครับ ปลูกทุเรียนน้อยหน้าแล้งนี่ เขาจะเจริญเติบโตกว่าหน้าหนาวครับ ปลูกหน้าหนาวเป็นหยังคือเจริญเติบโตบ่ดีคือเวลาเขาปลูกหน้าหนาวครับ มันถืออากาศหนาวมันช็อกไปเป็น 2-3 เดือนพี่น้อง จนถึงเขาหน้าแล้งคนมันจะค่อยแตกยอดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าดาบนาปลูกหน้าฝนนี่ มันก็บ่เคยแตกยอดปานใดพี่น้อง มันบ่ค่อยแตกยอดปานใดมันบ่ค่อยรัดยอดเพราะหยังครับ เพราะว่าดินเฮา มันอุ้มน้ำไหมครับพี่น้อง รากเขาบ่ค่อยอยากเดินปานใดครับ รากเขาจะอยู่ในเบ้าเพราะว่า มันแฉะหลายพี่น้อง แต่การปลูกหน้าหนาวนี่บ่แฉะครับรากเดินอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่า ยอดบ่แตกเพราะว่าเขาปรับสภาพบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวดาบนาสิมีข้อดีข้อเสียข้อหยังไปอยู่ในคลิปหลายๆคลิปเนาะดาบนาสิทำหลายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บาดนี้ดาบหน้าก็ประสบการณ์ดาบหน้าเนาะครับ ดาบหน้าเฮ็ดไปนำศึกษามันไปนำเนาะครับพี่น้องเนาะพร้อมๆกันครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี่แหละครับ บานดาบหน้าเลยแนะนำครับพี่น้องคันผู้ใดอยากปลูกกัน ทุเรียนนี่ครับทุเรียนน้อยนี่ ให้ไปลง หน้าแล้งนะครับพี่น้องหน้าแล้งครับ เดินน้ำเดินหยังลงให้ดี ที่ดาบหน้าสิคลิปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าปลูกหนึ่ง ปลูกดิน ที่พูนดินขึ้นมานี่ดินทรายดินล้วน ที่ดินที่ลุ่มหลวมนี่ เฮาสิเฮ็ดแบบใด สอง ดินที่เฮามาถมใหม่แล้วมันแน่นแล้ว เฮาสิเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิขึ้นดีนะครับเนาะสามดินเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเฮ็ดแบบไหนสี่ดินทรายเนาะครับพี่น้องเนาะ ดินทรายอีหลีนี่ครับเฮาสิเฮ็ดแบบใด มันจั่งสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ ดาบหน้าสิมาบอกว่า ดินดาบหน้านี่พูนคู่ขึ้นมาเนาะครับพี่น้องเนาะ พูนคู่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพูนคู่แล้วก็ปลูกเลยนี่ดาบหน้าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะปลูกตอนหน้าหนาวนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบนั้นแหละครับพี่น้องให้กลับไปเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปผมเนาะครับเนาะ ปลูกทุเรียนเล็ก นะครับ ปลูกทุเรียนเล็กครับ บ้านนี้ ดาบหน้าสิมาบอกวิธีการปลูกอัน ดินจากเขาขุดขึ้นมาจากสระเนาะครับพี่น้องเนาะ ขุดขึ้นมาจากสระแล้วเขาเอามาถมพี่น้องขุดมาจากถมหรือเขาซื้อดินมาถมทีให้มันสูงขึ้นเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังได มันจังสิงามเนาะครับพี่น้องเนาะให้ปลูกหน้าแล้งคือผมว่าแหละ หนึ่ง การปลูกที่การผู้ใดที่จะถมทีแล้วครับ ถมทีซื้อดินเข้ามาถมทีสูงแล้วเนี่ยเขาเฮ็ดแบบใดจังสิปลูกให้สิงามเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งดาบหน้าจะอยากแนะนำเนาะครับเนาะ ให้ขุดหลุมเด้อพี่น้องเด้อ ให้ขุดหลุมลงไปเม็ดคูณเม็ดเลยครับพี่น้องจนถึงดินเก่าครับพี่น้อง จนถึงดินเก่าที่เฮาถมแล้วครับ แล้วที่นี่เฮาก็ผสมแกบ ใส่กับ ไดโนไมต์โดยที่เฮาใส่ปุ๋ยอินทรีย์แท้ 100% นะครับอินทรีย์ขี้ไก่บ่มันอินทรีย์เคมีเด้อพี่น้องอินทรีย์ 100% ผสมคลุกดินเข้าหากันคลุกดินเข้าหากันแล้วเฮาก็ถมขึ้นนะครับอันที่เฮาขุดไปหลุม เม็ดคูณเม็ดน่ะเฮาถมขึ้นพี่น้อง จังจังซี่เฮาขุด เป็นเม็ดลงไปแล้วเฮาก็ เอาดินที่ขุดขึ้นมาแล้วเฮาเอาผสมใหม่พี่น้อง ผสม ดินที่เฮา บ่เป็นดินเหนียวก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เป็นดินทรายดินร่วนก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะบอกดินเหนียวอีกที่นึง ดินที่ถมใหม่พี่น้องดินที่เขาถมนั่นล่ะ แต่ว่ามันแน่นแล้วให้ขุดลงไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้ขุดลงไปจนถึงพื้นเก่ามันแล้วก็เฮาก็ผสมดิน ใส่กับแกบเครื่องตัวเครื่องแล้วก็ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ทองแท้ 100% ผสมกับไดโนไมต์นะครับคลุกเข้าให้กันครับ แล้วอัดลงไปในหลุมให้มันเต็มขึ้นที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ อัดลงไปให้มันเต็มขึ้นที่เก่า ถ้าผู้ใดมีเสื้อเห็ดก็ใส่เสื้อเห็ด คันผู้ใดว่ามีเสื้อเห็ดก็ใส่ ไมโครซาหาสั่งเอาทำรสดามีอยู่ครับ ไมโครซาได้ครับ ใส่ลงไปน้ำแน่ตอนที่เขาปลูกแบบนี้ บาเนียน เวลาเขาถมดินเสมอหลุมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถมดินเสมอหลุมเรียบร้อยแล้ว บาดเนี่ยเขาก็เอาต้นพันธุ์ดีเข้ามา ต้นพันธุ์ดีเข้ามาเนี่ยเขาก็มาเอาแกะถุงออกแล้วก็ตัดรากแก้วออกนะพี่น้องเด้อ คุยออกไปให้ลึกๆเลยครับตัดรากแก้วออก บาดเนี่ย ท่านพี่น้องมีต้น พันธุ์พื้นเมืองหรือต้นป่าก็ได้ครับ เอามาปลูกพร้อมกันเลยพี่น้องเอามาปลูกพร้อมกันโดยที่ต้นหนึ่งหันไปทางทิศตะวันตกต้นหนึ่งหันไปทางทิศตะวันออกให้ต้นพันธุ์ดีอยู่กลางเนาะพี่น้องเนาะ ให้ต้นพันธุ์ดีอยู่กลาง เพื่อเวลาเฮาสิเสริมขามันจะเสริมขาได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะมันไกลกันเนาะเฮาสิใส่ก็ได้ครับผมเฮาใส่ก็ได้สิเนาะครับเนาะ บาดนี้เฮาคุกไหมพี่น้อง เพราะเฮาตั้งไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาตั้งใส่เรียบร้อยแล้วนี่สมมุติว่านี่ต้นพันธุ์นี่ต้นพันธุ์ดี อันนี้ต้นป่าเฮาก็ไปทางนี้ทางทิศตะวันตก นี่ต้น บนเมืองเฮาก็ไว้ทางนี้ก็ได้ครับทิศตะวันออก เสร็จแล้วพี่น้องคุกดินเข้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คุกดินผสมแกบใหม่เครื่องตัวเครื่อง ผสมไดโนไมต์น้ำแน่ครับ ผสมปุ๋ยซี่ลงไปน้ำแน่คุกมาเฮ็ดโคกมันพี่น้องมาเฮ็ดโคกถม โคนเข้ามาครับเฮ็ดโคกแล้วก็ถมโคนเข้ามา ถมโคนเข้ามาแล้วอันให้เหลือเบ้าดินไว้ซ้ำอีโปมือนี่เนาะครับเนาะ สมมุติว่านี่จากนี้ถึงเบ้าดินเนาะครับเนาะ ให้เหลือเบ้าให้เหลือถุงเก่าไว้อีโปมือนึงครับ ให้เหลือดินจากในถุงเก่าของเขานั่นไว้ประมาณโปมือนึงเฮ็ดโคกก่อนหนาประมาณเมตรนึงพี่น้อง ประมาณเมตรนึงนะครับเฮ็ดโคกไว้บ่ต้องเฮ็ดกว้างหรอกครับเฮ็ดประมาณเมตรนึง แล้วก็เฮาก็รดน้ำพี่น้อง รดน้ำ ให้เปียกให้ชุ่ม การใส่ปุ๋ยการใส่ ปุ๋ยหรือการใส่ฮอร์โมนนี่ ให้3 เดือนขึ้นไปก่อนเด้อพี่น้อง จังใส่ฮอร์โมน จังใส่ปุ๋ยเพราะหยังครับพี่น้อง เพราะว่าตอนปลูกใหม่ๆนี่ รากเขาจะบ่ทันได้เดิน รากหากินเขาจะบ่ทันเดินออกมาดอกพี่น้องนี่ เขาจะบ่ทันเดิน <coughs> ขอโทษครับ เขาสิเฮ็ดรากกันเทียมเขาก่อนครับรากกันรากแก้วเทียม รากแก้วเทียมเนี่ยที่เขาตัดออกจากถุงมันทีตัดรากแก้วออกเนาะครับมันสิปงไม้ออกมาประมาณ3 หากหรือ4 หากหรือ2 หากครับมันสิปงยางลงดิน ยางลงดินไปพ่อยางลงไปถือกัน ดินที่เขาผสมไว้แล้วพี่น้องบ้านนี้ เขาก็สิลงไปได้เพราะว่าดินมันอ่อนดินมันนุ่มเขาผสมไว้แล้วครับ เขาสิแท่งลงไปเฮ็ดแท่งลงไปก่อนครับเขาสิแท่งรากแก้วลงไปก่อน พอแท่งแล้วลงไปก่อนบ้านนี้รากหากินเขาจะบ่ทันหากินบ่ทันได้ แต่เขาฉีดฮอร์โมนปั๊บ เฮ็ดให้เขาแตกใบแตกหยังนี่ บานนี้ เขาก็สิเอาอาหารในลำต้นเขามาเลี้ยงใบซื้อครับที่นี่เฮ็ดใบเขาน้อย เฮ็ดให้ใบเขา ขาดสารอาหารพี่น้องขาดสารอาหารเฮ็ดให้ใบเขาโลนครับ เดี๋ยวปัญหาเรื่องว่านั่นปลูกใหม่ๆเป็นหยังก็ยังใบมันโลน เป็นหยังคือยอดไม้กวดเนาะดาบหน้าสิเว้าให้ฟัง พ่อ เขาปลูกใหม่ๆแล้วเขาน้ำบาดนี้ รากแก้วเขาลงไปฮอดดินที่เขาลงไปได้ บาดนี้รากฝอยเขาก็สิบ้านเดิน ประมาณ8 เดือนพี่น้องประมาณ8 เดือนรากฝอยเขาจะเริ่ม เดิน แต่ก่อนสิ เดินรากฝอยนี่ เขาสิเฮ็ดหากแก้วอีกหากแก้วหนึ่ง ออกจากคางพี่น้องออกจากคางมันนี่ครับนี่ออกจากคางหลุมนี่เป็นรากพยุงครับมันจะออกไปสิครับนี่ มันจะซักดินลงไปครับเป็นรากไงครับเนาะมันจะซักลงไปจังซี่ เขาจะเฮ็ดรากแก้วข้างๆเขาก่อนพี่น้อง ซักมาข้างนั้นซักมาข้างนั้นซักข้างนี้ซักมาข้างนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขายังบ่หากินพี่น้องเขาบ่ทันหากินเด้ เขาบ่ทันหากินแต่ว่าเขาสิแตกยอดอยู่ครับแต่ว่าเขาบ่ทันหากินทันรากแก้วเขาออกนี่เขาสิแตกยอดพี่น้องอย่าพึ่งไปใส่ฮอร์โมนนะครับเด้ออย่าพึ่งไปใส่ปุ๋ย มันสิเฮ็ดให้รากอันที่พยุงเขานี่ตายใหม่ดำมันสิบ่นั่นครับ ปล่อยไว้ซิก่อนครับอย่าพึ่งใจร้อน บาดนี้สาเหตุเป็นหยังคือยังไม่เป็นปลูกไม้น่ะเป็นยอดไม้กวดเป็นยอดที่ใบมันโลนเนาะครับเนาะหนึ่งมันเกิดจากสาเหตุ เกิดจากรากเดินบ่ได้สองเกิดจากแมลงครับ แมลงวีขาวเนี่ยครับแมลงจักจั่นขาวเนี่ยจักจั่นหน่อยจักจั่นฝอยเป็นฝูงเนี่ยครับนี่ ถ้ามันแตกยอดอ่อนปั๊บเนี่ยถ้าเขากินยอดอ่อนเขาปั๊บนี่ ใบมันจะออกเป็นยิกๆงอๆครับพี่น้อย เป็นยิกๆงอๆใบอ่อนเขาจะเป็นยิกๆงอๆเขาจะเริ่มกินตั้งแต่แตกยอดอ่อนนะครับ เฮ็ดให้ใบเขาโลนครับโลนจาก ยอดลงมาเลยครับเป็นยกเป็นกวนเลยครับอันนี้คือสาเหตุหนึ่ง สาเหตุที่สองคือ พี่น้องปลูกแบบผมว่านี่แหละบ่ขุดหลุมเนาะ บ่ขุดหลุมเป็นดินมันดินถมใหม่แล้วดินถมที่มันแกนแล้วนะครับเนาะ พอหากเขาลงไปเนี่ย พอหากเข้าไปเขายกโค่นขึ้นตั้งไว้ซื่อ ผู้ใดก็ปลูกตั้งไว้เนาะครับเนาะ ขุดหลุมกับไม่ขุดหลุมอะไรดีกว่ากันว่า ขุดหลุมมันก็ดีอยู่ครับแต่ว่าพื้นเก่าเจ้าของเป็นแบบใดดินพื้นเก่านั่นเป็นดินดานเป็นดินที่มันแข็งพอหากแก้วเขาลงไปนะหากแก้วเทียมนะครับ พอลงไปถือดินมันแข็งครับเป็นดินดานดินเก่า ที่เขาถมแล้วมันแน่นแห้ง หากมันลงบ่ได้พี่น้อง หากแก้วเขาลงบ่ได้บาดนี้เขาก็สิขดง้ออ้อมหาหม่องหาซอกมันก้อนขี้หินพี่น้อง หาหม่องลงโทรบ่ซื่อๆครับหาหม่องลงบาดนี้เขาลงไปได้แน่บ่ได้แน่ เขาก็ เขาก็เลยสละใบทั้งๆครับ เฮ็ดให้ต้นบ่สมบูรณ์สละใบออก สละใบออกครับพี่น้อง อันนั้นคือสาเหตุของ เป็นหยังคือยังเป็นปลูกไม้แล้วเป็นยอดไม้กวดเนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าที่สิเว้า ไปหลายๆดินเนาะครับพี่น้องเนาะแต่สาเหตุมันเป็นอย่าง อันนี้ดาบหน้าเว้าดินอัน ดินที่เขาถมใหม่เนาะพี่น้องเนาะดินเขาถมใหม่นะแต่ว่ามันแน่นแล้วหนาซึ่งมันแน่นแล้ว เฮ็ดแบบดาบหน้าว่านี่แหละครับให้ขุดหลุมลงไปเด้อครับเนาะ แบบใดบ่ต้องขุดหลุม ดาบหน้าก็สิเว้าไปใน EP ต่อไปเนาะ ดินดานเฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง มันจังสิใหญ่ ผู้ใดเป็นดินดาน ดินขี้หินดินทรายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบใดปลูกแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าประสบการณ์ดาบหน้าเฮ็ดมา ปลูกก็คือกันอยู่ครับว่าต่างกันเรื่อง นิดหน่อยครับ แล้วก็การเป็นโรคนี่เป็นแบบใดเนาะ ดาบหน้าก็สิเล่าไปให้หมดสิบอกไปให้หมดเนาะพี่น้องเนาะว่าการปลูกทุเรียนเล็กนี่ให้ปลูกนาแล้งครับ แล้วดินดานผู้ใดเป็นดินดานนี่ปลูกได้พี่น้องบ่ตายดอกดาบหน้าปลูกบ่ตายจักต้น ดินถมใหม่ ดินทราย ดินขี้หินเนาะครับเราขี้หินแห่เนาะ ปลูกแบบใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ดาบหน้ามาเว้าเรื่องดินที่มาถมขุดมาจากสระดินเป็นดินดากหรือดินหยังก็แล้วแต่มันแน่นแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่มันบ่ใหญ่คือจังดาบหน้าวานล่ะครับ ถึงเขาจะตัดรากแก้วออกก็จริงครับแต่ว่ารากแก้วลงดินบ่ได้คันเฮาบ่ขุดหลุมพี่น้อง คันเฮาบ่ขุดหลุมครับ ถ้ารากพยุงตัวเขารากแก้วพยุงตัวเขาออกได้แล้วประมาณ8 เดือนครับเดือนที่8เขาสิมีรากฝอยเขาใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง เขาใส่ปุ๋ยพ่อรากเขาดูดอาหารได้แล้วนี่ใบเขาสิใหญ่พี่น้อง จังไดเขาก็จะเริ่มเติบโตครับ จังไดเขาก็จะเริ่มเติบโตดี สำหรับ EP นี้ ก็จบไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ EP ต่อไปดาบหน้าใช่มาบอกเรื่อง ผู้ใดเป็นดินดานเป็นดินหินเนาะครับพี่น้องเนาะ ปลูกแบบใดเนาะครับน้องพี่น้องเนาะ ก็ขออกขอบใจ FC ที่ติดตามและรับชมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ถ้า FC คนใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามแล้วก็โทรมาถามดาบหน้าก็ได้ครับแล้วดาบหน้าจะให้เบิ่ง EP ต่อไปสิเป็นดินดานเทศแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ดาบหน้าก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ